There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ BYD SEALION เซเว่น SEALION เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็น อี วี ติด หก มาเยอะแล้ว ติด เจ็ด บ้างดีกว่า คันนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ BYD SEALION เซเว่น คันนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นตัว เอ ดับเบิลยู ดี Performance นะครับ ก็คือตัวมอเตอร์คู่เลยคันนี้ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อตลอดเวลา ถือว่าเป็นรถที่ Performance ดีอันดับต้นๆนะครับ รถเวลาชาร์จครั้งหนึ่งแล้ว มันวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กว่ากิโลเมตรเลย หน้าตาแบบ BYD Seal แต่ว่าเป็นทรง SUV Sport นะครับ ท้ายลาดนิดๆ พอเห็นคันจริงแล้วเนี่ย ผมยอมรับเลยว่ารุ่นนี้สวยจริงๆ คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะเข้ามาติดกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์รุ่น เอ แปดหนึ่งศูนย์ สอง เป็นกล้อง สี่ เค ด้านหน้า ด้านหลังเป็น Full เอช ดี ตัวท็อปของ เจ็ดสิบ ไมล์ เดี๋ยวเราจะติดกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ สอง นะครับ เป็นกล้องเซตหน้าหลัง ก็จะติดบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเราก็จะขึ้นกล้อง
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across.
การทำงานของตัว BYD นะครับ ผมทดสอบด้วยปลั๊ก โอ บี ดี ทู แล้วมันจ่ายไฟตลอดนะครับ แนะนำว่าถ้าจะใช้โหมดบันทึกจอดรถก็ต้องเดินด้วยระบบฟิวส์ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ระบบจอดรถ ก็ให้ติดตั้งแบบปกติทั่วๆไปได้เลย ในการติดตั้งครั้งนี้นะครับ ลูกค้าอยากให้ใช้ตัวปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู เนี่ย ที่เป็นออปชันของ เจ็ดสิบ ไมล์เนี่ย ในการติดตั้งนะครับ ซึ่งเราได้ทดสอบกับเจ้าตัว BYD SEALION หก มาแล้วนะครับ ว่าตัวปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู เนี่ย มันไม่ตัดไฟนะครับ ก็คือพอร์ต โอ บี ดี ทู ของรถเนี่ย มีการจ่ายไฟให้กับกล้องตลอดเวลา ดังนั้นเจ้าตัว SEALION หก หรือ SEALION หก เนี่ยจะใช้ไม่ได้ ทีนี้คันนี้เป็นตัว SEALION เซเว่น หรือ SEALION เจ็ด ลูกค้าก็อยากใช้ เพราะว่าเห็นโบชัวเห็นรายละเอียดของกล้องแล้ว อยากใช้งานตัวนี้ ก็เลยเอาปลั๊กมาทดสอบก่อนว่า เมื่อเราก่อนการการติดตั้งของเราเนี่ย พอเราเสียบปลั๊กแล้วรอจังหวะของกล้องเนี่ย ดับเครื่องรถแล้วกล้องตัดเข้าสู่โหมดจอดรถไหม ก็ปรากฏว่ากล้องไม่ได้ตัดเข้าสู่โหมดจอดรถ แสดงว่าพอร์ต โอ บี ดี ทู ของตัวรถเนี่ย เขาจ่ายไฟอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวปลั๊กมันไม่สามารถคำนวณได้ ดังนั้นจึงเปลี่ยนวิธีการติดตั้งนะครับ จากเดิมที่เราวางแผนจะใช้ตัว โอ บี ดี ทู ในการติดตั้ง ก็จะมาเป็นแบบเสียบตัว power outlet หรือเสียบช่อง สิบสอง โวลต์ของรถตามปกตินะครับ นั้นตัว BYD SEALION หก SEALION เซเว่น นะครับ ถ้าจะใช้ระบบจอดรถ ก็จะต้องเชื่อมสายเข้ากับตัว fuse box ในรถเท่านั้นนะครับ อันนี้เราก็เลยติดตั้งแบบมาตรฐานก็คือติดตั้งด้วยอุปกรณ์ที่มาในกล่องกล้องเท่านั้น ส่วนใครที่จะใช้ระบบบันทึกตอนจอดหรือระบบจอดรถนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวสาย Hardwire Kit นะครับ ที่มาเป็นออปชันของกล้องแต่ละยี่ห้อจะดีที่สุด
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down.
คันนี้เลือกตำแหน่งติดกล้องทางด้านซ้ายนะครับ เราก็วางแผ่นใสให้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์พื้นที่สำหรับที่จะติดตัวฟิล์มกันรอยลงไป เสร็จแล้วก็ไล่ฟองอากาศนิดนึงนะครับ ฟองอากาศเล็กๆน้อยๆมันจะหายไปเองเมื่อมันโดนแดดจัดๆ อันนั้นไม่ต้องไปกังวล เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราก็จะทำ เดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัวกล้องนะครับ SEALION เจ็ด คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งกล้องตำแหน่งทางผู้โดยสาร ก็คือตำแหน่งด้านซ้ายของกล่องเซ็นเซอร์ด้านบนนะครับ มุมมองของกล้องเก็บหมดทั้งด้านซ้ายและด้านขวา อันนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะกล้องเป็นเลนส์วายอยู่แล้ว ขั้นตอนเก็บสายนะครับ ก็เก็บได้หลายรูปแบบแล้วแต่เราจะเลือกวิธีการ ของผมใช้วิธีการแบบนี้เนื่องจากเรามองว่ามันสามารถรื้อถอนได้ง่ายด้วย แล้วก็ยังไงมันก็ไม่หล่นลงมา
I'm so late, you sip wine, I drink straight.
เจ้ารถของ BYD นะครับ เขาก็จะมีกล้องโมดูลของ BYD ด้วย ดังนั้นลูกค้าที่ติดตัวกล้องโมดูลของ BYD มาแล้วเนี่ย ก็สามารถใส่เมมบันทึกในรถได้ต่างหากเลย แต่สำหรับคนที่บอกว่าต้องการเลือกระหว่างกล้องที่เราจะติดเพิ่มเข้าไปให้กับตัวรถ หรือจะไปเอากล้องของโมดูลของตัวรถเนี่ยสั่งออนไลน์มาติดตั้งเพิ่มเข้าไป อันไหนชัดกว่ากันนะครับ อันนี้จะบอกแบบตรงๆเลยนะว่ากล้องที่เราติดเข้าไปใหม่เนี่ยสเปคมันเหนือกว่า มันเหนือกว่าทุกอย่างแล้วมันมีอัพเฟิร์มแวร์ด้วย ดังนั้นกล้องที่เราติดเสริมเข้าไปแบบนี้มันชัดกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากได้ สัญญาณต่างๆที่มันบันทึกอยู่ในตัวกล้อง อันนั้นให้ใส่กล้องของ BYD เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่ามุมมองในการวางกล้องลงไปเนี่ย อย่าให้กล้องตัวที่เราติดใหม่ไปซ้อนกล้องตัวของ BYD แล้วกัน ตอนนี้เราเดินชุดของกล้องหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ BYD นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกคลิปหนึ่ง ตรงที่ว่าลูกค้าบอกว่ามีกล้องหน้ามาอยู่แล้ว ก็คือใส่กล้องโมดูลมาอยู่แล้วเนี่ย อยากจะติดแค่กล้องหลังทำยังไง เดี๋ยวมีคลิปทำวิธีการให้
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
กล้องที่เราติดวันนี้นะครับ คือกล้องแบรนด์ เจ็ดสิบ ไมล์รุ่น เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ให้ความคมชัดกล้องหน้าในระดับ สี่ เค นะครับ ต่างจากกล้องโมดูลของ BYD ที่เขาใส่ไว้ในกล่องสีดำๆ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ตัวนั้นมันจะให้ความละเอียดแค่ Full เอช ดี นะครับ ส่วนตัวนี้กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้โดยใช้ Wi-Fi Direct มือถือเชื่อมตรงกับกล้อง และดึงไฟล์ต่างๆที่เราต้องการใช้ได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องถอด memory ออกมา มันจึงเป็นกล้องที่ตอบโจทย์การใช้งานของเราในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อเกิดเหตุเราสามารถดึงไฟล์ดาวน์โหลดไฟล์ แล้วก็สามารถแชร์ไฟล์ให้คนอื่นได้ทันที การติดตั้งนั้นก็เพียงเปิดฝาเสียบหัวชาร์จมาตรฐานที่มีอยู่ในกล่อง เสียบสาย ยู เอส บี แล้วเราก็เก็บสายนะครับ ดังนั้นขั้นตอนนี้ไม่ขาดประกันเลย สบายๆ ใครบอกว่าการติดตั้งจะทำให้ขาดประกัน อย่าไปเชื่อ มาดูการติดตั้งกันต่อครับ ในขั้นตอนการเก็บสายนะครับ เราจะเก็บสายเข้าตามขอบยางของตัวรถ แต่สายไม่ได้อยู่ในขอบยางนะครับ สายเข้าไปอยู่ข้างใต้เลย ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราใช้งานรถไปเนี่ย สายกล้องที่เราเดินไว้เนี่ย มันจะหลุดออกมานะครับ เพราะเราคือศูนย์ติดตั้งนะครับ ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งของกล้องติดรถยนต์ เจ็ดสิบ ไมล์ กล้องติดรถยนต์อันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราย้ายหน้าร้านนะครับ มาตั้งทำการอยู่ที่บริเวณเขตสายไหมนะครับ พื้นที่จอดรถสะดวกสบาย ลูกค้าสามารถเข้ามารอการติดตั้งได้นะครับ เพียงนัดหมายล่วงหน้าก่อน แล้วก็เข้ามาติดตั้งได้ จะนั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นหรือจะออกมาดูงานติดตั้งด้านนอกก็ไม่ว่ากันนะครับ มายืนตากแดดร้อนๆเป็นเพื่อนกับช่างได้เลย หยอกๆ อันนี้ล้อเล่นนะครับ ก็ตามอัธยาศัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งกันต่อ ตอนนี้เราเก็บสายมาตรงห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปท้ายรถเหมือนเดิม โดยที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ พอเราเก็บสายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย สายไปถึงฝาหลัง ในส่วนของตอนหลังเนี่ย ก็อาจจะมีการเข้าไปนั่งด้านท้ายบ้าง เพื่อทำการเก็บสายให้ถนัดนะครับ เพราะว่าตัวท้ายของเจ้า SEALION เซเว่น หรือ SEALION เจ็ด เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกลุ่มของ บี เอ็ม ดับเบิลยู จี ที นะครับ เป็นฝาเปิดที่ลึกเข้าไปด้านใน ถ้าต้องการทำให้ถนัดก็เข้าไปนั่งที่ท้ายรถนิดนึง เพื่อที่จะเก็บสายกล้องหลังให้มันมิดชิด แล้วก็ ดูเรียบร้อยที่สุดนะครับ แต่ยังบอกเลยว่าคันนี้เวลาปิดฝาหลังมาแล้วเนี่ยยังสวยนะครับ BYD SEALION เซเว่น นะครับ คันนี้เป็นรถ อี วี หรือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางวิ่งเนี่ยห้าร้อยกว่ากิโลเมตรเลย สบายๆสำหรับคนที่ต้องการ SUV ระดับนี้
I drink straight, don't waste time to my place. I feel my
ด้านหลังนะครับ เราจะร้อยสายผ่านตัวท่อยางสายไฟ ร้อยผ่านตรงนี้เลย ไม่มีการพาดสายเอาไว้นะครับ ตอนนี้อยู่ในท่อนของการ ร้อยกล้องหลังนะครับ เราก็ ต้องเล็งก่อนว่า สายกล้องหลังจะต้องเข้าไปตรงไหน ในระหว่างที่ผมทำการร้อยสายอยู่นั้นนะครับ ก็จะมาอธิบายระหว่างเจ้าตัว SEALION หก กับ SEALION เจ็ด นะครับ เจ้าตัว SEALION หก เนี่ยมันเป็นรถในกลุ่มของ Hybrid นะครับ เป็น Plug-in Hybrid ทำให้ระยะในการวิ่งเนี่ยมันวิ่งได้ไกลกว่าเดิมนะครับ ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เพราะว่าเขาใช้แบตเตอรี่ที่เก็บไฟด้านล่างเนี่ยลูกใหญ่กว่าเดิม ก็คือแบตเตอรี่ไฮบริดเป็นลูกใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น อี วี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิ่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันก็จะเจาะในกลุ่มของคนที่ต้องการรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้ามีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ กลุ่มของ SEALION หก นะครับ เป็นกลุ่มของคนที่ชอบเดินทางไม่อยากกังวลเรื่องของการ ชาร์จไฟนะครับ ก็ใช้เป็น Plug-in Hybrid เพราะว่าเจ้า SEALION หก เนี่ยมันวิ่งได้ในระยะประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรแรกที่มันเป็น อี วี นะครับ ดังนั้นใครขับรถสั้นๆ วิ่งช่วงสั้นๆเนี่ยใช้ SEALION หก เหมาะออกต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการชาร์จไฟ ส่วนตัว SEALION เจ็ด เนี่ย สำหรับคนที่แบบอุ๊ยอยากเล่นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และอยากได้รถใหญ่ไม่ได้ไม่ได้อยากได้รถเล็ก มาตัวนี้เลย สปอร์ต แถมคันนี้เป็นมอเตอร์คู่ด้วย ดังนั้นรุ่นนี้เขาจะมีมอเตอร์เดียวกับมอเตอร์คู่ เลือกมอเตอร์คู่ก็จะได้ออปชันที่ full มากกว่า
Fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you.
มาพูดถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเขาเลือกกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ เมื่อเลือกรุ่น แปดหนึ่งศูนย์ แล้วเนี่ย กล้องหน้าจะเป็น สี่ เค นะครับ กล้องหลังเป็น Full เอช ดี ตัวนี้แตกต่างจาก เอ แปดร้อย เอส นะครับ ตรงที่ว่าตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ Sony รุ่นใหม่กว่า และมีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นระบบชดเชยแสง ทำให้กล้องสามารถเก็บภาพเก็บแสงหรือถ่ายวิดีโอได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆ ส่วนใครที่บอกว่าอยากได้ตัวที่ราคาย่อมเยาวกว่านี้นะครับ ก็สามารถไปเลือกกลุ่มของ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ เอ ห้าหนึ่งศูนย์ เขาก็จะใช้เซ็นเซอร์ Sony แต่ว่ามันเป็นตัว สาม เค การใช้งานก็ใกล้เคียงกับตัว เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนี้ทำการติดตั้งกล้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องหลังของ เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ เป็นทรงแคปซูลนะครับ ให้ความละเอียดแบบ Full เอช ดี แล้วก็ติดภายในตัวรถเท่านั้นนะครับ เอาไปติดนอกรถไม่ได้เพราะว่ากล้องหลังไม่ได้กันน้ำ เขาออกแบบมาให้ติดตั้งภายในตัวรถนะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้ว อยากติดตั้งกล้องติดรถยนต์ทั้งทีนะครับ เลือกกล้องติดรถยนต์ในราคาที่เราตั้งงบประมาณไว้แล้วติดต่อมาทางเราได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งถึงบ้าน หรือใครบอกว่าอยากจะมาติดตั้งกล้องหน้าร้านก็นัดหมายกันมาได้นะครับ ที่อยู่มีอยู่ทางไลน์ด้านล่าง หรือเบอร์โทรศัพท์ท้ายคลิปนะครับ และพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ
So catch me if I fall.
เป็นไงครับสำหรับการติดตั้งตัว BYD SEALION เจ็ด หรือ SEALION เจ็ด นะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ คันนี้เราติดตั้งด้วยกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ ขีดสอง ขีดสอง คือเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังที่มาในเซตเดียวกันนะครับ นั้นซื้อทั้งทีซื้อเลย เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ ขีดสอง บอกเขาว่าเอาเป็นกล้องเซตนะครับ หรือถ้าอยากได้การรับประกันดีๆนะครับ ติดตั้งโดยตัวแทนจำหน่ายของทาง เจ็ดสิบ ไมล์เองนะครับ ก็มาที่เราของเราเป็นร้าน patteerashop นะครับ ติดตั้งกล้องติดรถยนต์ของ เจ็ดสิบ ไมล์โดยเฉพาะเลย ดังนั้นใครมาบอกว่ากล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ให้นึกถึงร้านเรา patteerashop นะครับ ทีนี้ตัว BYD SEALION หก กับ BYD SEALION เจ็ด นะครับ สองตัวนี้เขาจะมีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าตัวปลั๊ก โอ บี ดี ทู หรืออุปกรณ์เสริมที่เราต้องการใช้เนี่ยที่เสียบพอร์ต โอ บี ดี ทู ตรงฝั่งคนขับเนี่ย พอเสียบแล้วเนี่ยกล้องกลุ่มเนี้ยมันจะไม่หยุดการทำงาน เนื่องจากตัวรถเขาได้ออกแบบระบบการจ่ายไฟใหม่นะครับทำให้ตัวปลั๊ก โอ บี ดี เนี่ยมันไม่สามารถหยุดการทำงานของกล้องได้เมื่อรถจอด ดังนั้นก็แนะนำนะครับในกลุ่มของ BYD แต่ไม่ว่าจะเป็น BYD หก นะครับ คือ BYD SEALION หก เนี่ยกับ SEALION เจ็ด เนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยแนะนำว่าถ้าต้องการใช้ระบบบันทึกจอดจริงๆ ก็แนะนำให้ใช้ตัวสาย Hardwire Kit นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีความจำเป็นนะครับ เราอยากจะใช้กล้องแค่ตอนเราขับรถก็ใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่อยู่ในกล่องได้ โดยการเสียบช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ หรือที่เราเรียกว่าช่องจุดบุหรี่นั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูตัว BYD SEALION นี่แหละ แต่ว่าผมจะใช้กล้องอีกแบรนด์หนึ่ง และก็จะใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ด้วย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามดูคลิปหน้าว่า ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น เสียบปลั๊ก โอ บี ดี แล้วจะรอดไหม ไปดู
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap.
แต่เดี๋ยว BYD จะน้อยใจนะครับ ตัว BYD Atto ทรี นะครับ BYD Dolphin BYD Seal นะครับ ทั้ง สาม รุ่นนี้ก็ยังใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าระบบของ โอ บี ดี ทู เนี่ยยังทำงานตามปกติ เนื่องจากทางร้านอ่ะติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าใช้งานได้ Seal ใช้ได้ Dolphin ใช้ได้ Atto ทรี ใช้ได้นะครับ ส่วนของเจ้าสิงโตทะเลทั้ง หก และ เจ็ด ให้เลือกแบบที่บอกนะครับ ไม่ ต่อแบบช่อง สิบสอง โวลต์ ก็ไปต่อแบบ hardwire kit แทน รับรองทุกที่ทำแบบเดียวกันหมด